พี่แบงค์ครับ Fulfillment Service คืออะไรครับ
ครับผม ครับ Fulfillment Service for E-commerce นะครับคือบริการคลังสินค้าครบวงจรหลังบ้านเลยครับที่จะเข้ามาทำแทนเจ้าของกิจการเลยครับทั้ง process เลยตั้งแต่เป็นคนรับสินค้าเข้าคลังแทนให้นะครับแล้วก็จะมีการจัดเรียงสินค้าเข้าสต็อกอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับและเราก็จะจัดส่งสินค้าให้ตามรายการออเดอร์ซึ่งก็จะมีการจัดเตรียมสินค้าเนี่ยตามรายการออเดอร์ที่เจ้าของร้านมีการส่งเข้ามาให้เรา ซึ่งจะมีระบบหลังบ้านเข้าไปให้ลูกค้าใช้ฟรีเลยครับซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถไปดึงออเดอร์จากทุกแพลตฟอร์มและแบบเรียลไทม์แบบอัตโนมัติด้วยนะครับหรือว่าจะมีคำสั่งซื้อที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่ต้องมีการเข้ามากรอกแบบ manual ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหลังจากนั้นก็เราจะจัดส่งสินค้าให้กับขนส่งที่ทางร้านค้าเนี่ยมีการเลือกใช้เข้ามานะครับซึ่งของเรา ShipSpace เนี่ยครับจะมีระบบหลังบ้านที่เข้าไปคอยมอนิเตอร์เรื่องของออเดอร์แล้วก็ตัว Stock Management ให้แบบ real time ด้วยเช่นกันนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ Database หลังบ้านที่เจ้าของร้านสามารถนำไปต่อยอดเรื่องของการตลาดได้ด้วยครับตรงนี้ซึ่งก็จะสามารถมีเวลาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็นำ Data ส่วนนี้ครับไปต่อยอดเพิ่มประสิทธิภาพในการขายได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับตรงนี้